ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปริศนาธรรม พื้นที่ที่เราจะนำแสงสว่างแห่งปัญญา ส่องเข้าไปในมุมมืดที่สุดของประวัติศาสตร์และความเชื่อ คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์หรือไม่ แต่ความทุกข์ที่เกิดจากความรักบริสุทธิ์นั้น ยังเทียบไม่ได้เลยกับความทุกข์ที่เกิดจากไฟราคะ หรือความหลงผิดในกามคุณ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับ ที่ถูกเล่าขานกันในหมู่คนเก่าคนแก่ ย่านฝั่งธนบุรี เรื่องราวของบ้านไม้สักทองหลังใหญ่ ริมคลอง ที่มักจะมีเสียงดนตรีไทย แว่วมาในคืนวันพระ พร้อมกับเสียงร้องไห้โหยหวนที่บาดลึกไปถึงขั้วหัวใจ ปริศนาของดวงวิญญาณหญิงสาวที่ถูกตราหน้าว่า หญิงกาลกินี อะไรทำให้เธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น และเหตุใดความรักจึงกลายเป็นคำสาปที่ผูกมัดดวงจิตไว้ข้ามภพข้ามชาติ เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงช่วงปลายรัชสมัยอยุธยา ในเรือนของท่านเจ้าพระยาเดโช แม่ทัพผู้เกรียงไกรที่ขึ้นชื่อเรื่องดุดันและเด็ดขาด ท่านมีภรรยาสาวโฉมงาม นามว่าแม่หญิงมุกดา หญิงสาวผู้เพียบพร้อมทั้งกิริยาและวาจา ชีวิตของเธอดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบดังฝัน แต่ภายใต้ความเงียบสงบของเรือนไทยหลังงามนั้น กลับซ่อนความเหงาที่กัดกินหัวใจ เมื่อสามีต้องออกราชการทัพเป็นแรมปี ทิ้งให้หญิงสาววัยกำดัดต้องใช้ชีวิตอยู่กับบ่าวไพร่และความว่างเปล่า ความเงียบงันนี้เองคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะจุดไฟแห่งกิเลสให้ลุกโชนขึ้น ในคืนหนึ่งที่แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบผิวน้ำ เสียงขลุ่ยผิวอันไพเราะจับใจ ได้ลอยล่องมาจากเรือนรับรองแขก ผู้เป่าคือพ่อครูแก้ว นักดนตรีหนุ่มรูปงาม ที่เจ้าพระยาได้รับอุปการะไว้ เสียงขลุ่ยนั้นไม่ได้เพียงแค่สัมผัสโสตประสาท แต่มันสั่นสะเทือนไปถึงความรู้สึกเบื้องลึกของแม่หญิงมุกดา มันคือเสียงเรียกของตัณหาที่กำลังจะนำพาหายนะมาสู่เรือนหลังนี้ นี่ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของความรัก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบ่วงกรรม ที่จะรัดรึงทุกดวงวิญญาณไว้ด้วยกัน คำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันในตอนนี้คือ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้จิตใจของคนเราหวั่นไหว ทั้งที่รู้ชอบชั่วดีคืออะไร เป็นเพราะความเหงาหรือเพราะเราขาดสติในการรู้เท่าทันอารมณ์กันแน่ ติดตามต่อในตอนหน้ากับก้าวแรกสู่หุบเหวของศีลธรรม จากเสียงขลุ่ยในค่ำคืนนั้นนำมาสู่การพบปะที่ดูเหมือนจะไร้เจตนาทุจริต ในช่วงแรกแม่หญิงมุกดาและพ่อครูแก้ว เพียงแค่สนทนากันเรื่องดนตรีและบทกวี ภายใต้สายตาของบ่าวไพร่ ที่มองว่าเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดของนายหญิง แต่คุณผู้ฟังครับ กิเลสหรือความเศร้าหมองแห่งจิต มักจะเข้ามาในรูปแบบที่สวยงามเสมอ ความคุ้นเคยเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความผูกพัน ความชื่นชม เริ่มกลายเป็นความโหยหา ในทางพุทธศาสนา สิ่งนี้เรียกว่า กามฉันทะ หรือความพอใจในกามคุณทั้งห้า รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส จิตของทั้งสองเริ่มปรุงแต่งสร้างภาพฝันที่สวยงาม โดยลืมมองความเป็นจริงว่าสถานะของตนคืออะไร แม่หญิงมุกดาเริ่มละเลยหน้าที่ของภรรยาที่ดี จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เฝ้ารอเพียงเวลาที่จะได้ยินเสียงดนตรี หรือได้เห็นหน้าชายหนุ่มผู้นั้น ส่วนพ่อครูแก้วเอง แม้จะรู้ดีว่านี่คือของรักของหวงของผู้มีพระคุณ แต่ความทะยานอยากหรือตัณหา ก็มีอำนาจเหนือความกตัญญูและความเกรงกลัว ทุกครั้งที่สายตาประสานกัน มันคือการสะสมเชื้อเพลิงแห่งราคะให้ร้อนแรงยิ่งขึ้น ทั้งสองเริ่มหาโอกาสอยู่ตามลำพัง ลักลอบส่งจดหมายเพลงยาว ผ่านบ่าวคนสนิทที่ถูกสินบนปิดปาก ความตื่นเต้นในการทำสิ่งที่ผิด กลายเป็นสารเสพติดที่กระตุ้นให้พวกเขายิ่งถลำลึก การกระทำเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความประมาทในชีวิต ประมาทว่าความลับจะมีในโลก ประมาทว่าผลกรรมจะมาไม่ถึง นี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เพราะโมหะหรือความหลงได้เข้าครอบงำปัญญาจนมืดบอด พวกเขามองเห็นกงจักรเป็นดอกบัว มองเห็นนรกเป็นสวรรค์รำไร เรามาลองพิจารณากันดูว่า จิตที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ จะนำพาพวกเขาข้ามเส้นแบ่งแห่งศีลธรรมไปได้อย่างไร และเมื่อก้าวข้ามไปแล้ว จะมีทางหันหลังกลับหรือไม่ เมื่อความยับยั้งชั่งใจพังทลายลง คืนเดือนมืดคืนหนึ่ง จึงกลายเป็นคืนที่ศีลข้อสาม กาเมสุมิจฉาจารได้ขาดสะบั้นลงอย่างสมบูรณ์ แม่หญิงมุกดาและพวกครูแก้ว ลักลอบพบกันในเรือนหลังเล็กท้ายสวน วินาทีนั้น พวกเขาอาจรู้สึกถึงความสุขสมที่รอคอยมานาน ความเร่าร้อนที่เผาผลาญความเหงาให้มลายหายไป แต่คุณผู้ฟังครับ ความสุขจากกามคุณนั้น พระพุทธองค์ทรงเปรียบเหมือน การถือคบเพลิงหญ้าแห้งเดินทวนลม หากไม่รีบวาง ย่อมไหม้มือตนเองในที่สุด หลังจากค่ำคืนนั้น บรรยากาศในเรือนเจ้าพระยาก็เปลี่ยนไป แม้ภายนอกจะดูสงบเงียบ แต่ภายในใจของคนทั้งสอง กลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความสุขที่ได้มาจากการขโมย กินได้ไม่อิ่ม นอนก็ไม่หลับ ดวงตาที่เคยสดใสของแม่หญิงมุกดา เริ่มมีความวิตกกังวลแฝงอยู่ตลอดเวลา ทุกเสียงฝีเท้า ทุกเสียงประตูไม้ที่ลั่นเอียดอาดทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว นี่คือผลทันตาเห็นของอกุศลกรรม จิตที่เศร้าหมองและไม่สงบสุข ความรักที่ต้องหลบซ่อน ไม่ใช่ความรักที่ยั่งยืน แต่มันคือพันธนาการที่บีบคั้นหัวใจ พวกครูแก้วเองก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดัน การต้องคอยปั้นหน้าเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อหน้าคนอื่น การต้องคอยโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือการสร้างวจีกรรม หรือกรรมทางวาจาเพิ่มพูนขึ้นไปอีก จากความผิดหนึ่ง ลามปามไปสู่ความผิดอื่นๆ เพื่อปกปิดความผิดแรก เหมือนโดมิโนที่เริ่มล้มลง สิ่งที่น่ากลัวกว่าความผิด คือความชาชินต่อบาป เมื่อทำผิดครั้งแรกแล้วไม่ถูกจับได้ ใจจะเริ่มหยาบกระด้าง และกล้าที่จะทำผิดซ้ำอีก จนกลายเป็นนิสัย หลงคิดว่าตนเองฉลาดพอที่จะหลอกลวงคนทั้งโลกได้ แต่หารู้ไม่ว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และกฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ ไม่มีใครหนีพ้น ไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดเพียงใด แล้วจุดจบของความสุขจอมปลอมนี้จะมาถึงเมื่อไหร่ วันเวลาผ่านไป ข่าวการกลับมาของเจ้าพระยาเดโช แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ดังแว่วมาตามสายลม แทนที่จะเป็นข่าวดีที่ภรรยารอคอย กลับกลายเป็นข่าวร้ายดังสายฟ้าฟาดสำหรับแม่หญิงมุกดาและชู้รัก ความกลัวตายเริ่มคืบคลานเข้ามา แทนที่ความเสน่หา พวกเขาพยายามจะหยุดความสัมพันธ์ พยายามจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับฉันใด การกระทำที่ทำลงไปแล้วก็ลบไม่ได้ฉันนั้น เมื่อเจ้าพระยาเดินทางมาถึงเรือน สัญชาตญาณของนักรบผู้ผ่านความเป็นความตายมันนับไม่ถ้วน ย่อมไวต่อความผิดปกติ ท่านสังเกตเห็นแววตาที่หลุกหลิกของภรรยา ท่าทางที่นอบน้อมผิดปกติของพ่อครูแก้ว และบรรยากาศอึมครึมที่ปกคลุมเหล่าบ่าวไพร่ ไม่มีใครกล้าพูดความจริง แต่ความเงียบนั่นแหละที่เสียงดังที่สุด คนโบราณว่าไว้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด กลิ่นคาวของศีลธรรมที่เน่าเฟะเริ่มโชยออกมา เจ้าพระยาเริ่มวางสายสืบภายในเรือนของตนเอง คอยจับตาดูทุกฝีก้าว ความรักที่เคยหวานชื่นของชู้รัก ตอนนี้กลายเป็นความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นี่คือสภาวะที่เรียกว่า อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หนึ่งในนิวรณ์ที่กั้นขวางความสงบ ลองจินตนาการถึงใจของคนที่มีความผิดติดตัวดูสิครับ นั่งก็ร้อน นอนก็ร้อน กินข้าวก็ไม่รู้รส นี่แหละคือนรกบนดินที่เกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และเมื่อความระแวงสงสัยถูกเติมเชื้อด้วยหลักฐานชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่ตกหล่น หรือสายตาที่แอบมองกัน ความอดทนของพยัคฆ์ร้ายก็เริ่มจะหมดลง การล่าเหยื่อในเรือนตนเองจึงเริ่มต้นขึ้น ความจริงที่โหดร้ายกำลังจะถูกเปิดเผย และมันจะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมที่ไม่ใครคาดคิด เจ้าพระยาเดโชวางแผนอย่างแยบยลท่านแสร้งทำเป็นว่าต้องออกไปตรวจราชการด่วนในต่างเมือง เพื่อเปิดช่องว่างให้หนูตัวใหญ่ออกมาจากรู และเป็นไปตามคาด ด้วยแรงขับของตัณหาและความประมาท แม่หญิงมุกดาและพ่อครูแก้วนัดพบกันอีกครั้ง เพื่อหารือว่าจะทำอย่างไรต่อไป หรืออาจจะเป็นการสั่งลา แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือการเดินเข้าสู่ลานประหาร ในคืนที่ฝนตกกระหน่ำเสียงฟ้าร้องกลบเสียงฝีเท้าของทหารเอกที่ซุ่มซ่อนอยู่ เมื่อทั้งสองอยู่ด้วยกันในห้องหอ ทันใดนั้น ประตูเรือนก็ถูกถีบออกอย่างแรงด้วยฝ่าเท้าของเจ้าพระยา ภาพที่เห็นตรงหน้าบาดลึกยิ่งกว่าคมดาบใดๆ ที่ท่านเคยโดนฟันในสนามรบ ความรัก ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความซื่อสัตย์ถูกทำลายลงในพริบตาเดียว อารมณ์โกรธหรือโทสะพุ่งขึ้นถึงขีดสุด เปลี่ยนแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ให้กลายเป็นเพชฌฆาต ท่านสั่งจับกุมคนทั้งสอง มัดไว้กับเสาเรือน เสียงร้องขอชีวิตและคำแก้ตัวฟังดูไร้ค่าในเวลานี้ สิ่งที่น่าพิจารณาในทางธรรมคือ ในนาทีวิกฤตนี้ สติของคนทำผิดมักจะแตกกระเจิง ความรักที่มีให้กันเมื่อครู่ แปรเปลี่ยนเป็นการเอาตัวรอด ฝ่ายชายอาจโทษฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงอาจคร่ำครวญถึงความจำเป็น นี่คือสัจธรรมของกิเลส เมื่อภัยมาถึงตัว ตัวกูของกูย่อมสำคัญที่สุด เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น เต็มไปด้วยความรุนแรงและเสียงกรีดร้อง ความเมตตาปราณีไม่มีเหลือสำหรับผู้ทรยศ เจ้าพญาประกาศลั่นว่าจะลงโทษให้สาสมกับความอัปยศที่ได้รับ ไม่ใช่แค่การประหารชีวิต แต่เป็นการทรมานให้ตายทั้งเป็น และนี่จะเป็นจุดกำเนิดของแรงอาฆาตที่จะผูกเวรกันไปไม่จบสิ้น บทลงโทษที่โหดร้ายทารุณกำลังรอพวกเขาอยู่ การลงทัณฑ์ในสมัยโบราณสำหรับหญิงร้ายชายชู้นั้น รุนแรงและเด็ดขาด พ่อครูแก้วถูกสั่งโบยจนร่างแทบแหลกเหลวต่อหน้าแม่หญิงมุกดา แต่แม่หญิงผู้งดงาม ถูกประจานและถูกตราหน้าด้วยความอับอาย แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าความเจ็บทางกาย คือความเจ็บปวดทางใจที่เห็นคนรักถูกทารุณ และศักดิ์ศรีของตนถูกเหยียบย่ำ ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหลุดลอย พ่อครูแก้วมองหน้าเจ้าพญาด้วยดวงตาที่แดงก่ำไปด้วยเลือดและความแค้น เขาไม่ได้สำนึกในความผิด แต่จิตสุดท้ายกลับก่อเกี่ยวอยู่กับพยาบาท เขาเปล่งวาจาออกมาเป็นคำสาปแช่งว่า หากข้าไม่ได้ครองรัก ชาติหน้าฉันใด ขอให้ท่านพบแต่ความวิบัติ และข้าจะตามจองเวรท่านทุกภพทุกชาติไป สิ้นเสียงนั้น เขาก็สิ้นใจตายด้วยจิตที่เศร้าหมองที่สุด ส่วนแม่หญิงมุกดา นางตรอมใจและเสียชีวิตตามไปในเวลาไม่นาน ด้วยจิตที่ยึดติดอยู่กับความผิดบาปและความรักที่ไม่สมหวัง จิตสุดท้ายของนางเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์และความรู้สึกผิดต่อสามี ปนเปไปกับความน้อยใจในชะตากรรม นี่คือจุติจิต หรือจิตดวงสุดท้ายที่สำคัญมาก เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดภพภูมิใหม่ที่จะไปเกิด ทันทีที่สิ้นลม วิญญาณของทั้งคู่ไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่ถูกแรงดึงดูดของกรรมชั่วดึงลงสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่า พ่อครูแก้วกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่ดุร้าย ส่วนแม่หญิงมุกดากลายเป็นสัมภเวสีที่วนเวียนร้องไห้หาคนรักในสถานที่ที่ตนผูกพัน คำสาปแช่งนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันกลายเป็นพันธสัญญาทางวิญญาณที่รอวันชำระสะสาง เรื่องราวในอดีตจบลงตรงนี้ แต่เรื่องราวสยองขวัญเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้น เรือนไม้สักทองก็กลายเป็นเรือนร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านเล่าลือกันว่า มักจะเห็นเงาคนเดินวนเวียน และได้ยินเสียงขลุ่ยที่เป่าทำนองโหยหวนบาดใจ ตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนา ผู้ที่หมกมุ่นในกามราคะอย่างรุนแรง และทำผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร เมื่อตายไปมักจะไปเกิดเป็นเปรตวิสัย ประเภทที่มีความหิวกระหายทางเพศ หรือมีความทุกข์ทรมานจากไฟราคะที่เผาผลาญอวัยวะเพศ ดวงวิญญาณของพ่อครูแก้ว ไม่ได้มีรูปลักษณ์งดงามเหมือนตอนเป็นมนุษย์ แต่กลายสภาพเป็นสิ่งที่น่าเวทนา ทรมานจากไฟโทสะที่ตนเองผูกเวรไว้ ความรักที่เคยคิดว่าหอมหวาน กลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเขาไว้กับความทุกข์ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดไหน นี่คือนรกที่สร้างขึ้นด้วยใจของตนเอง นรกที่ชื่อว่า ความยึดติด ส่วนเจ้าพระยาเดโช แม้จะเป็นผู้ถูกกระทำ แต่การฆ่าคนด้วยโทสะก็เป็นบาปหนัก ศีลข้อหนึ่ง ปาณาติบาตทำให้บั้นปลายชีวิตของท่าน เต็มไปด้วยความทุกข์ระทม หาความสุขไม่ได้ ท่านมักฝันเห็นภาพเลือด และเสียงร้องขอชีวิต จนกระทั่งวาระสุดท้าย ท่านจากไปอย่างโดดเดี่ยว นี่แสดงให้เห็นว่าในสมรภูมิแห่งการแก้แค้น ไม่มีใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ทุกคนต่างพ่ายแพ้ต่อกิเลส และต้องชดใช้กรรมของตนเอง เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ วิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียน รอคอยใครสักคนมาปลดปล่อย หรือรอคอยคู่เวรคู่กรรม ให้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพื่อชดใช้สิ่งที่ติดค้างกันไว้ เวลาล่วงเลยมาจนถึงยุคปัจจุบัน บนพื้นที่เดิมของเรือนไทยหลังนั้น ได้กลายเป็นที่ตั้งของอาคารพาณิชย์สมัยใหม่ แต่เรื่องราวแปลกประหลาดก็ยังคงเกิดขึ้น ผู้คนที่เข้ามาอยู่อาศัยมักประสบปัญหาครอบครัวแตกแยก มีเรื่องชู้สาว หรือเจ็บป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ ราวกับว่าแรงอาถรรพ์ของคำสาปในอดีต ยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมพื้นที่แห่งนี้อยู่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญในทางธรรม แต่มันคือกระแสกรรมที่ยังไม่จางหาย การจองเวรของดวงวิญญาณที่มีจิตผูกพยาบาทรุนแรง สามารถส่งผลกระทบต่อผู้ที่มีวิบากกรรมร่วมกัน หรือผู้ที่มีจิตอ่อนไหว จิตที่เศร้าหมองของผู้ที่อยู่อาศัย จะเป็นเหมือนคลื่นความถี่ที่จูนตรงกับดวงวิญญาณเหล่านั้น ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าหาตัว มีเรื่องเล่าของหญิงสาวคนหนึ่งที่ย้ายเข้ามาพัก และเริ่มฝันเห็นชายชุดไทยเปล่าขลุ่ยเรียกหา เธอเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป หงุดหงิดง่าย และเริ่มมีปัญหากับคนรัก นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่า เจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของวิญญาณอาฆาต หรือสัญญาเก่าในอดีตชาติกำลังทำงานเพื่อดึงให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม ความพยายามที่จะดึงคนเป็นให้ลงไปร่วมทุกข์กับคนตาย วงจรนี้จะไม่มีวันจบสิ้น หากไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คิดที่จะหยุดและให้อภัย แต่การจะสื่อสารกับดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยโมหะ และโทสะไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยผู้มีบุญบารมี และความเข้าใจในหลักธรรมอย่างลึกซึ้ง เพื่อไขปมปริศนานี้ บทสรุปของเรื่องราวนี้ไม่ได้อยู่ที่การทำพิธีปัดรังควานหรือขับไล่ภูตผีด้วยไสยศาสตร์ เพราะนั่นเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่ทางออกที่แท้จริงคือการใช้ธรรมโอสถรักษาที่ต้นตอของโรคร้าย นั่นคือจิตใจ พระอาจารย์ผู้ทรงศีลรูปหนึ่ง ได้เมตตามาชี้แนะให้ทายาทหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล และที่สำคัญที่สุดคือการแผ่เมตตาและขออโหสิกรรม ท่านสอนว่า ไฟไม่สามารถดับได้ด้วยน้ำมัน แต่ต้องดับด้วยน้ำเย็นฉันใด ความแค้นก็ไม่อาจระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวรฉันนั้น ปริศนาธรรมในเรื่องนี้ชี้ให้เห็นโทษของกามตัณหาว่า มันหอมหวานเพียงแค่ปลายลิ้น แต่กินแล้วเป็นยาพิษที่ทำลายชีวิตและจิตวิญญาณ การที่ดวงวิญญาณยังยึดติด ก็เพราะความหลงในสัญญาความจำได้หมายรู้ว่านั่นคือคนรักของกู ความแค้นของกู การจะปลดปล่อยพวกเขา คือการทำให้พวกเขาตระหนักรู้ถึงอนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง ความรักในอดีตก็จบไปแล้ว ร่างกายก็สลายไปแล้ว จะยึดถืออะไรเป็นแก่นสาร เมื่อเราทำความเข้าใจแบบนี้ เราจะมองเห็นว่า เรื่องลี้ลับหรือผีสาง แท้จริงแล้วคือสภาวะจิตที่เป็นทุกข์ และต้องการความช่วยเหลือ การใช้ปัญญาพิจารณาจะช่วยให้เราไม่หวาดกลัว แต่กลับเกิดความเมตตา สงสาร และพร้อมที่จะอุทิศบุญกุศลให้พวกเขาได้พ้นทุกข์
บทสรุปสุดท้ายของซีรีส์เพลิงกามข้ามภพคือการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ นั่นคือการให้อภัย เมื่อมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งใหญ่ พร้อมกับการตั้งจิตอธิษฐานขออโหสิกรรมจากทุกฝ่าย ทั้งเจ้าพระยา แม่หญิงมุกดา และพ่อครูแก้ว ผ่านดวงจิตที่ระลึกถึง บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งในพื้นที่นั้นก็ค่อยๆเบาบางลง เหมือนเมฆหมอกร้ายที่ถูกพัดพาไปด้วยสายลมแห่งธรรมะ ดวงวิญญาณที่เคียดแค้นเมื่อได้รับกระแสเมตตาและส่วนบุญ จิตที่เคยร้อนรุมดั่งไฟนรกก็เริ่มเย็นลง สติเริ่มกลับคืนมาทำให้เห็นว่าการจองเวรมีแต่จะทำให้ตนเองทุกข์ทรมานยาวนานขึ้น เมื่อปล่อยวางความแค้น พันธนาการที่ล่ามโซ่ไว้ก็หลุดออก วิญญาณเหล่านั้นจึงสามารถเดินทางไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมตามกรรมของตนได้ ข้อคิดสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ คือการผิดศีลข้อสามไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือระเบิดเวลาที่ทำลายสถาบันครอบครัว ทำลายศักดิ์ศรี และทำลายอนาคตข้ามภพข้ามชาติ จงจำไว้เสมอว่า ความลับไม่มีในโลก และกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ การมีสติ รู้จักยับยั้งชั่งใจ และซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด ขอให้เรื่องราวของแม่หญิงมุกดาและพ่อครูแก้ว เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตพบกับความสุขที่แท้จริง และยั่งยืน ไม่ต้องมาทนทุกข์ระทมเหมือนดังตำนานบทนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังปริศนาธรรม หากเรื่องราวนี้ให้ข้อคิดสะกิดใจ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้คนที่คุณรักเพื่อเป็นธรรมทาน และพบกันใหม่ในซีรีส์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ